หนึ่งในเรื่องที่ถูกเรียกร้องมามากที่สุดเลยนะคะ ก็มีการสอบถามมาถึง One UI เวอร์ชันใหม่ นี่คือ One UI เวอร์ชัน4 ค่ะ
One UI 4. After all, it's your galaxy, your way.
ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่ Samsung ทำการอัปเกรดให้กับโทรศัพท์ในระดับเรือธงนะฮะมาถึง Android เวอร์ชัน12 พร้อมกับ One UI เวอร์ชัน4.0 นั่นเองหลายคนถามว่าพี่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะอะไรอะไรทั้งหมดเลยนะ เราอยากจะบอกกันเลยว่าเราอัปเดตมาเนี่ยประมาณจะไม่ได้ละเกินอาทิตย์2อาทิตย์แล้วแหละ แต่ปัญหาคือมันกินแบตเตอรี่จัดๆเลยนะคะ และเครื่องเนี่ยอภิมหาร้อนเลยก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราว่านี่น่าจะเป็นการอัปเกรดที่ร้อนที่สุดแล้ว <laughs> ถ้าถามว่าร้อนขนาดไหนคือ ร้อนจัดๆเราใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ร้อนแบบไร้เหตุผล ร้อนแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะพูดตรงๆไม่รู้เรื่องเลยอะโอเค เรื่องร้อนก็เรื่องหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาอัปเกรดอะไรบ้าง ก็เป็น1ปีนะคะที่ Samsung อัปเดตขึ้นมานะคะ จนมาถึง Android เวอร์ชัน12 แล้วนะคะ ก็เจ๋งมากๆเลย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนตอนที่ซื้อมาครั้งแรกตัวนี้น่าจะ Android เวอร์ชัน10 มั้ง นะคะน่าจะเวอร์ชัน10 ตอนนี้เนี่ยก็มาถึง Android เวอร์ชัน12 แล้ว ถือว่าน่าสนใจมากนะคะที่อัปเกรดให้กับรุ่นก่อนหน้านี้อยู่พอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆคนนะพูดถึงอาการอัปเกรดก็จะพูดถึง iPhone เนาะเราเมื่อกี้เราบอกแล้วเราทดสอบก่อนที่เราจะมาอัดน้ำมือเราแทบแตกอะร้อนมาก ใครที่อัปเดตแล้วร้อนเราบอกด้วยนะ เรามาเริ่มเรื่องแรกกันนะคะ เรื่องของ privacy หรือว่าความเป็นส่วนตัวกันแล้วกันนะคะ ในปีนี้เนี่ย Samsung นะคะ เวลาที่เรามีการใช้กล้องหรือว่าใช้ตัวของไมโครโฟนเองก็ตามแต่เนี่ยทางด้านบนนะคะจะมีจุดเขียวๆเนี่ยขึ้นมานะคะ เพื่อบอกว่าเราเนี่ยกำลังใช้กล้องอยู่ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์ของเรานั้นใช้กล้องอยู่หรือไม่ หรือแม้กระทั่งการใช้ไมโครโฟนเองก็ตามแต่นะคะ ก็จะมีการแบบนี่ค่ะ ใช้อยู่โดยกล้องถ่ายรูป คือจะรู้เลยว่ากล้องเราเนี่ยใช้ไม่ใช้ ซึ่ง Samsung เนี่ยก็ใส่ตัวหนึ่งมาให้กับเรานะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ลากข้างบนลงมา จะเห็นว่าเครื่องมีความหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกัน เพราะว่าเครื่องมันร้อนเร็ว พอมันร้อนปุ๊บเนี่ย CPU มันจะลดการทำงานลง นี่คือสิ่งที่คนที่ใช้แบบเดียวกันจะต้องเจอแน่นอนนะคะ เราสามารถปิดการเข้าถึงกล้องของทั้งเครื่องได้พร้อมๆกันโดยการกดปั้งเดียวเนี่ย คือคุณจะไม่สามารถใช้กล้องอะไรได้อีกเลยนะ สมมุติเรากดปิดปุ๊บโป้งเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยใช้ไม่ได้ถึงขนาดไหนรู้ไหมถึงขนาดว่าปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ยังใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำ นี่ไม่สามารถใช้การจำแนกใบหน้าได้เนื่องจากการเข้าถึงกล้องปิดอยู่ คือปิดนี่คือปิดหมด ปิดยันการแบบใช้สแกนใบหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยใครที่ไปเผลอปิดก็อาจจะต้องทำการไปเปิดมาซะก่อนนะ นอกจากในตัวของกล้องแล้วเนี่ยนะคะ ตัวของไมโครโฟนเองก็ตามแต่เนี่ยก็สามารถมาเปิดปิดได้จากตรงนี้เช่นกันเผื่อใครที่บอกว่าเฮ้ย Facebook แอบฟังแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ปิดจากตรงนี้ได้เหมือนกัน อย่างที่ 2 คือมันมาพร้อมกับหน้าตาของ Android เวอร์ชัน12 แล้วจะเห็นว่าการแจ้งเตือนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเหมือนเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนเป็นติดเป็นพืชๆนะคะ เราก็จำไอ้ตัวเก่าไม่ค่อยได้ซะด้วยสิ แล้วก็มีการเรียก Quick Setting ลงมา Quick Setting ก็คือว่าถ้าเราลาก2นิ้วลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาสู่พวก Control Center เลย หรือพวก Wi-Fi หรือว่าพวก Bluetooth อะไรก็ตามแต่ อันนี้ก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้าเราลากออกมาด้วยนิ้วเดียวนะคะแบบนี้มันจะเป็นแบบกึ่งกึ่งการแจ้งเตือนก็ต้องมาดึงอัน ดังนั้นใครที่อยากจะ setting เลยเนี่ยเราก็ใช้ 2 นิ้วเนี่ยลากลงมาได้ ต่อไปเป็นเรื่องของ palette สีนะคะ อันนี้จะเป็นตัวจุดเด่นจุดหนึ่งเลยของ Android เวอร์ชัน12 นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่ตัวของ Wallpaper และ Style นะคะ ก็จะมี Color Palette นะคะ อันนี้ก็คือจานสีนะคะ จานสีคืออะไร จานสีก็คือการปรับแต่งให้ไอคอนนั้นมีโทนสีไปในทิศทางที่เรานั้นต้องการ อย่างเช่นเราใช้ wallpaper stepgeek เนี่ยเราจะใช้ทั้งอย่างเป็นสีเทาก็ได้นะคะ แบบนี้แล้วกดเรียบร้อย ตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีเทาๆและเหมือนที่เราต้องการนะคะ ก็ในระหว่างที่เปลี่ยนเนี่ยอาจจะมีการค้างไปแป๊บหนึ่งได้เพราะมันกำลังจะรีเซ็ตสีให้นะคะ อันนี้เราจะได้เป็นโทนสีที่เราต้องการนะคะ ก็คือแล้วแต่เราเลยว่าเราจะปรับ palette สีแบบไหนก็ตามแต่นะคะ โอเคไหมนี่คือจานสีนะคะ สามารถใช้จากตรงนี้ได้เลยนะ เลือกจานสีแล้วก็เลือกตามเราต้องการนะคะก็จะบอกว่าเออสีประมาณนี้นะ แบบนี้นะ ใช้จานสีกับไอคอนแอปด้วยอ่ะโอเค เรียบร้อยคราวนี้เรียบร้อยละมือถือน่าดูกลายเป็นสีเทาทั้งหมดก็ว่าได้อ่ะตอนนี้มันที่มันช้าๆเพราะมันกำลังจะเปลี่ยนสีค่ะเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งอ่ะเรียบร้อยนะคะจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นสีเทา แต่ยกเว้นแอปพลิเคชันที่เป็น third party เนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็จะเห็นว่าแอปที่เราแบบเป็นแอปที่เราโหลดมาเพิ่มอะไรเงี้ยมันจะมีสีสีของมันอยู่แบบนี้นั่นเองนะคะ มาถึงในส่วนของ widget นะคะผู้ชม widget เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่รอบนี้เนี่ยทางด้านซัมซุงเองก็มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็จำแนกออกมา เวลาเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าเขาถูกจำแนกออกเป็นการดูแลอุปกรณ์มีอะไรบ้าง คู่มือการใช้มีอะไรบ้าง Google Drive อยากให้อะไรขึ้นมาบ้างนะคะ ขึ้นมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้ก็โอเคเหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวน่าดูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบวาง widget เยอะสักเท่าไหร่ เพราะมันค่อนข้างจะเกะกะ เราก็เลยอาจจะไม่ได้วางเยอะ แต่อันนี้เราก็วาง YouTube Music ไปนะคะ อย่างนี้ก็เปิดเพลงของน้องขนมรูนะ ก็คือ stream หมายเลข1ใช่ไหมแล้วก็สามารถ play เพลงเนี่ยจากตรงนี้ได้เลยนะคะ มันอาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าด้วยความร้อนของตัวเครื่องแล้วตอนนี้แบตเตอรี่เมื่อกี้ไหลลงมาแล้วเนี่ยเหลือเท่าไหร่ คือปวดหัวมาก แล้วตอนนี้จะบอกว่าใครที่ตาม stepgeek ตลอดจะเห็นว่าเราเพิ่งเปลี่ยนจอกับแบตเตอรี่ไปเมื่อตอนที่เราทำจอแตกไปเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนี่เองนะคะตอนนี้คือแบตแบบเอาตรงๆนะ เหมือนไม่มีอ่ะไหลแบบเละเทะเอาเราพูดตรงๆนะคะเขาต้องรีบไปแก้จุดนี้มาด่วนเลยเพราะว่าเครื่องร้อนแล้วก็แบตไหลมากทะลักเลยเป็นไงตรงไปตรงมาไหมเราชัดเจนนะคือเราเป็นผู้ใช้อะไรนั้นเราทำอะไรก็ได้แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะดังนั้นเราเจออะไรเราก็พูดตามที่เราเจอมาอยู่แล้วเนาะนอกจากนั้นนะคะในตัวของ widget เนี่ยนะคะก็จะมีความน่าสนใจอีกนิดหน่อยด้วยก็คือมันก็มีการปรับเปลี่ยน UI นะคะอย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยเราสามารถแตะนาฬิกานะคะ แต่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมวันนี้ขึ้นมาให้เราอะไรแบบนี้นะคะ แต่เหมือนว่าเราจะเจอ bug นะก็คือเราเรียงมาหลายอันเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็โผล่มาแค่ตรงนี้นะคะ ก็คือมันสามารถตั้งค่าได้นะ มีพวกบันทึกเสียงอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้กับ S10 Plus เหมือนเราพยายามจัดลำดับแล้วมันก็ไม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ลากกล้องนะคะจากทางนี้ได้นะคะ เช่นเราแตะตัวกล้องใช่ไหมคะลากมาก็ไปกล้องก็ได้ หรือว่าอยากจะโทรศัพท์นะคะเราก็แตะจากฝั่งนี้ออกมา ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่เราต้องการนะคะว่าเราจะใช้งานแบบไหนเนี่ยสมมติถึงมาปุ๊บสมมติถึงปุ๊บอยากจะเปิดกล้องนะคะต้องมือไปแตะตรงนี้เท่านั้นนะคือจริงมันน่าจะปัดได้จากตรงนี้เลยเนาะคือนึกภาพมาถ้าปัดจากนี้ได้มันน่าจะ work กว่า แต่พอมันปัดจากตรงนี้ไม่ได้ปุ๊บมันต้องมาปัดตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นการป้องกันไม่ให้เราลั่นก็ได้ อันนี้ก็เข้าใจได้ในส่วนหนึ่งนะคะอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองเนาะอีกหนึ่งอย่างที่ซัมซุงเนี่ยเน้นมาเลยนะคะก็คือการใส่อีโมจิซึ่งยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยุคของอีโมจิแท้จริง เรามาลุ้นกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะหมดก่อนที่เราจะอัดเสร็จหรือเปล่าโอเคนะคะอีโมจิเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยก็มีมาให้เราเล่นเนี่ยเยอะขึ้นมากเลยนะคะ ตรงนี้จะธรรมดาส่วนอันเนี้ยไฟล์ GIF นะคะคนส่วนใหญ่ออกเสียงว่า GIF กันผิดนะต้องเสียงว่า GIF นะคะเราพูดหลายรอบแล้วว่าต้องเสียงว่า GIF นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวก Bitmoji Bitmoji เนี่ยมันจะเป็นคล้ายกับการสร้างอวตารใหม่มา อันนี้เรายังไม่ได้ทำนะบอกตรงก็คือมันยังไม่ได้สร้างก็จะเป็นตัวการ์ตูนแบบใหม่ ซึ่งมันจะต้อง login เข้าไป แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์แบบใหม่ๆ ที่มันแบบขยับได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีโหมดยอดนิยม มีรัก มีความสุข มีขอบใจนะอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถส่งผ่านไปทางแอปพลิเคชันที่เราแชทได้ เช่น Facebook Messenger หรือว่าจะเป็นพวกLine อะไรแบบนี้ก็สามารถส่งแนวๆนี้ได้นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นอันเดิมๆเนาะที่เราเคยทำไว้ อันนี้คือตอนแรกเลยที่มันมาเนาะ แล้วก็มีตัวอันนี้เป็นอีโมจิแบบคู่นะคะ ก็คือจับคู่กันได้ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่นี้กับคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ได้ หรือว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างมาขึ้นมาใหม่ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เช่นเราอยากจะจับคู่อะไรกับอะไรเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็สามารถเลือกไปใส่ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะที่ทางซัมซุงใส่มาให้ แต่ว่าใครจะได้ใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าคนเล่นไลน์เนาะก็จะมีสติกเกอร์ที่แบบน่ารักจัดๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่านะอย่าไปโฟกัสแบตเตอรี่นะดุดนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพก็แล้วกันนะคะ กล้องถ่ายภาพเนี่ยซัมซุงเนี่ยบอกว่ามีการแบบใส่ตัวเลขเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือเวลาที่เราซูมเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีตัวเลข 2.0 4.0 10 มาให้นะคะ ก็คือเป็นการซูมแบบปื๊ดอย่างเงี้ยปื๊ดนะคะ อันนี้คือใส่มาให้ อีกหนึ่งอย่างซัมซุงทำมานะคะ ก็คือว่าเราแตะค้างปุ๊บเนี่ยจะเป็นวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วถ้าเราปล่อยมือเนี่ยมันก็จะหยุดอัดใช่ป่ะบางคนบอกเอาพี่ถ้าผมอยากอัดยาวๆเลยล่ะ แตะชัตเตอร์ค้างไว้ค่ะ แล้วลากขึ้นไปข้างบนที่ตัวล็อกนะคะ ก็จะเป็นการอัดวิดีโอแบบยาวๆนั่นเอง ซึ่งอันนี้ดีมากๆทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยที่ไม่ต้องสลับไปที่โหมดวิดีโอแต่อย่างใดนะคะ เราแค่กดชัตเตอร์ค้างเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไปได้เลย อันนี้ใน iPhone เขาจะปัดใช่ไหมปัดออกใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่ามันสามารถปล่อยได้ หรือว่าจะล็อกก็ได้เหมือนกัน เราชอบนะ ส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะคล่องตัวมากเลยทีเดียว ในส่วนของกล้องเนี่ยก็ยังมีการพัฒนาขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่างเช่นเวลาเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเราดูรูปใช่ไหมแล้วอยากจะแชร์รูปเนี่ยออกไปให้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เรากดแชร์ตรงนี้ ตึ้ง คราวเนี้ยมันจะเลือก รูปได้เยอะขึ้นนะคะเราสามารถเลือกรูปหลายๆอันเลยนะคะนี่มีตีโอที่เราทำไว้ใช่ไหมคะมีรูประดุดอย่างเงี้ยอ่ะเราก็สามารถเลือกได้นะคะเลือกหลายๆรูปเนี่ยเข้าไปแล้วก็แชร์ทีเดียวรวดเดียวเลยนะคะอันนี้สะดวกสบายมากเพราะว่าทำจากตรงนี้ได้เลยนะคะก็คล้ายๆกับการไปเลือกในแกลเลอรี่นั่นแหละแล้วก็กดหลายๆอันแล้วก็แชร์แต่ว่าอันเนี้ยสามารถทำจากตรงกล้องถ่ายรูปได้เลยโดยตรงนะคะอันนี้ก็สะดวกสบายเหมือนกันชอบนะชอบอันนี้ชอบคราวนี้ถ้าจะมาพูดถึงเรื่องของการแต่งภาพเนี่ยนะคะอ่ะคือเราไม่รู้จะเอาภาพไหนจริงเราขอใช้ภาพเราเพราะว่ามันง่ายสุดนะคะเราก็อาจจะมีตัวนี้นะคะเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวของสติกเกอร์นะคะตัวนี้เราสามารถใส่สติกเกอร์เพิ่มมากขึ้นได้ถามว่ามันว้าวกว่าตัวในพวกแอปพลิเคชันอื่นๆไหมอะไรเงี้ยก็ไม่นะเอาจริงๆแต่ว่าอ่ะก็มีมาให้ใช้ได้นะคะมีการใส่อีโมจิสติกเกอร์ต่างๆนานาขึ้นมานะคะอันนี้ก็โอเคคือมันก็ทำให้เราเนี่ยได้เล่นอะไรที่มันดูแล้ว จบในเครื่องได้มากขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปโหลดเพิ่มหรือว่าไปหาสรรหามาอะไรเงี้ยนะครับก็คลิกคลิกไปเช็คเช็คไปนะคะแล้วก็มีตัว Bitmoji นะคะตัวที่เราบอกว่าต้อง sign in แล้วก็ทำก็อาจจะไปวางคู่กันได้เหมือนตอนที่แรกๆที่ทำเนาะในส่วนอื่นที่พัฒนาขึ้นมาอีกเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกของ AR นะคะตัวนี้ซึ่งเอาจริง AR Zone นี่ต้องบอกว่าในชีวิตนี้เราเกิดมาเนี่ยเข้ากันแบบนับครั้งได้เลยนะแทบไม่ได้เล่นอ่ะเราเชื่อหลายๆคนก็ไม่ได้เล่นอ่ะเอาจริงๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันตัวเก่ามันจำไม่ได้แล้วด้วยมันนานมากนะคะตัวเก่ามันนานมากเลยนะอันนี้ก็จะมีพวกกล้อง AR Emoji Studio AR Emoji นะคะออกมาแบบนี้แล้วก็เหมือนจะมีตัวแบบสร้าง Emoji ออกมาใหม่เห็นไหมเนี่ยแบบสร้าง Emoji ของเราออกมาอะไรแบบเนี้ยนะคะก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะทำอะไรแบบไหนจะไม่ค่อยได้เล่นจริงๆอันนี้นดุต้องอนุญาตว่ามีให้ใช้แต่ว่าเราตอบอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเราจำไม่ได้จริงๆว่าในตัวเวอร์ชันเก่าเนี่ย มันมีอะไรให้เล่นขนาดไหนแต่ว่าอันนี้เราพูดไว้แล้วกันเนาะโดยรวมๆเนี่ยหลักๆนะคะก็จะเปลี่ยนเรื่องของการจัดองค์ประกอบมากกว่านะคะให้มันมีรูปแบบเหมือน Android เวอร์ชัน12 เปลี่ยน palette สีต่างๆนะคะเปลี่ยนฟังก์ชันกล้องเปลี่ยนการแชร์ต่างๆอะไรแบบนี้แล้วก็ใช้ตัวของ widget เนาะเป็นตัวนำทัพในรอบนี้นะคะ widget ต่างๆก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เนาะที่ตอนนี้ก็ยังคงเน้นในเรื่องของ widget มาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวที่เน้น widget มาโดยตรงก็จะเป็น vivo นะ Funtouch OS ที่แบบทำออกมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียวนะคะก็มี Samsung Note นะคะหรือว่าเนี่ยเราชอบตรงที่ว่ามันจัดสรรเป็นสัดเป็นส่วนดีเหมือนกันนะฮะมันแบบจัดเป็นเรื่องเป็นราวว่าแอปไหนทำอะไรได้เงี้ยปกติมันจะเป็นพืชๆเนาะ อันนี้เนี่ยเราชอบมากๆเลยนะคะอย่างที่เราบอกนะคะว่ามันเน้นในเรื่องของการใช้งานแล้วก็เรื่องลูกเล่นความน่ารักอะไรแนวๆนี้มากกว่านะคะ ดังนั้นเวลาที่เราใช้งานพวกนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ให้ความรู้สึกในการใช้งานที่อาจจะรู้สึกว่ามันดูน่ารักขึ้นมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นในการที่เราจะใช้งานต่างๆนะคะอย่างเช่นการส่งอีโมจิต่างๆหรือว่าอันนี้คือใน Facebook Messenger นะคะก็แบบเล่นนู่นเล่นนี้ได้อะไรเงี้ยส่งมิฟฟี่ไป bye bye อะไรเงี้ยนะคะก็จะดูแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นในการจัดต่างๆนะคะ หลายๆฟีเจอร์เนี่ยถ้าที่เราลองเช็คมาเนี่ยเหมือนว่าตัว S10 Plus จะไม่มีนะคะ คือบางตัวมันก็จะมีบางฟีเจอร์ที่รุ่น S21 20 เขามีกันแต่ว่าอันนี้ของเรามันรุ่นเก่าหน่อยแล้ว เราคิดว่าบางฟีเจอร์ก็อาจจะขาดหายไปบ้างในวันนี้นะคะ โดยรวมๆคุณชอบหรือเปล่ากับ Android เวอร์ชัน12 กับ One UI เวอร์ชัน4 นะคะที่เน้นในเรื่องของความมีชีวิตชีวา การแต่งสีสันต่างๆนะคะ เชื่อทุกคนลุ้นแล้วนะคะ แบตเหลือ 7%แล้ว คุณคิดดูแล้วกัน เราอัดกี่นาทีเองเนี่ย แป๊บเดียวเองอะไหลแบบโอ้โห นี่ไม่ได้เล่นเกมเลยนะ บอกเลยว่าแบบโอ้โห แบตเตอรี่ไหลเร็วมาก แล้วเครื่องร้อนมากๆเลยนะคะ ใครที่ใช้อยู่นะคะ ก็สามารถมาบอกได้ดุได้นะว่าเจอแบบเดียวกันหรือเปล่า มันร้อนมากเลยว่ะนะคะ แล้วพอมันร้อนเนี่ยเครื่องมันก็จะแบบกึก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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าลูกเล่นอ่ะดีแต่ว่าอาจจะต้องล้างเครื่องรอบหนึ่งย้ำมาเลยนะคะ โดยนักพัฒนาที่นดุจคุยด้วยเนี่ยเก่งมากเลยคนนึงเนี่ยบอกมาเลยว่าการอัปเดตข้ามเวอร์ชันควรจะล้างเครื่องนะคะ แต่ด้วยเครื่องนี้นดุจเนี่ยมันมีเนี่ยคุณดูแอปพลิเคชันนดุจนะ เนี่ยมันมีพวกธนาคารเยอะอะพวกเนี่ยไทยพาณิชย์อะไรกสิกร ไทยธนชาติ TTB โอ้ลืมชื่อไปหมดแล้วนะฮะ CIMB อะไรเงี้ยมันมีเยอะ True Money Wallet อะไรมันเต็มไปหมดเนี่ยคือด้วยความที่แอปมันเยอะมาก เราก็เลยแบบไม่สะดวกจริงๆ ไหนจะไลน์ไหนจะอะไรอีกแบบวุ่นวายมากนะแต่ว่าด้วยคำแนะนำนะขึ้นอีกรอบนึงตัวใหญ่เลย ควรจะล้างเครื่องรอบหนึ่งถ้าล้างเครื่องเนี่ยอาจจะไม่เจอปัญหาแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเคสไม่ได้ล้างเครื่องก็อาจจะเจอประมาณนี้นะคะ ฝากเอาไว้นะคะ ใครที่เจออะไรแบบไหนลองบอกนดุจหน่อยละกันนะ เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีทุกซีรีส์ขนาดนั้น แล้วก็เอาแค่เครื่องที่เรามีแล้วกันนะคะ และนี่คือรีวิว One UI เวอร์ชัน4.0 ค่ะ อัพแล้วเป็นยังไงบ้างบอกหมดแล้วนะ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะจ๊ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แบตเหลือ 6%ค่ะ โอยาสุมิค่ะ บ๊ายบาย